ด็อบบี้ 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 ด็อบบี้ครับ อ่า อะไร มานี่ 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวอย่าพลาด ด็อบบี้ ยายอิ๋วบอกว่าบอกเลขหน่อย บอกหวยหน่อย เดี๋ยว อย่าเฝ้า เอา เอาตัวอะไร เอามาหนึ่ง เอามา ได้หรือยัง โอ้ ได้แล้ว ตัวได้ปะ เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น ฮะ ตัวได้ปะ เดี๋ยว อย่าพึ่ง ใจเย็น เดี๋ยว อย่าพึ่ง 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 อ่ะ ตัวแรก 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 เดี๋ยว ใจเย็น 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 เอาตัวไม่กัน เดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยว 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 ใจเย็น โอ้ย จะมาใจห่อนหน่อยเนาะ ไว้รุ่นใจร้อน เดี๋ยว เดี๋ยว พันหมดนี่ พันซะก่อน อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว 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 เอามาตัวใดอ่ะ หยิบอ่ะ เอาตัวใด ตัวนี้ โอ้ ใส่ ใส่บังดูบังดู เอาตัวนี้เหรอ เอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เลยนะ โอ้ เลขนี้ เลขนี้ โอ้ อ่ะ พัน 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 อ่ะ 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 อีก อีกเด้อ อีกเด้อ เดี๋ยว โอ้ย ใจร้อน โอ้ย เบิ่ง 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 ได้ตัวใดเอา เบิ่ง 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 ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นี่ เอาสามตัวนี่เนาะ เออ สามตัว เออ ตัว เอา อืม โอ้ ตัวพี่เก่งเถอะวะ สามตัวเด้อ อืม ใช่ครับ ครับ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 ผม ครับผม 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 บอกหวยยายอิ๋วครับ อ๋อ ใช่ไหม บอกหวยยายอิ๋วใช่ไหม ฮะ เออ ได้ยังไงครับ ตันตัว บอกหวยยายอิ๋วครับ ด็อบบี้ครับ โอ้ เก่งจังเลย ด็อบบี้เก่งจังเลย อืม